สวัสดีค่ะ นกนพรัตน์ เผ่าพัฒน์จาก Human Wisdom Consulting ค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้พบกันในรายการ Human Wisdom มนุษย์กับเส้นทางแห่งปัญญา ดังนั้นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ นกเป็นอดีตวิศวกรที่ผันตัวมาทำงานด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และองค์กรค่ะ หรือ Human Resource and Organization Development นกเคยทำงานในองค์กรผู้ผลิตอิเล็กทรอนิกส์ระดับโลก องค์กรที่นกทำงานในขณะนั้น มีพนักงานในประเทศไทยกว่า สองหมื่นห้าพัน คน และฐานการผลิตกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ในประเทศไทยค่ะ ปัจจุบันนกได้ก่อตั้งบริษัท Human Wisdom Consulting ขึ้น เพื่อให้คำปรึกษาด้านการพัฒนาองค์กร ทำวิจัยและอบรมบุคลากร ด้วยเจตนารมณ์ที่อยากจะพัฒนาความเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น อันจะนำไปสู่การสร้างสังคมแห่งการเกื้อกูลค่ะ ผ่านการพัฒนาองค์กรและบุคลากรไปพร้อมๆกัน บางคนอาจจะเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราเกิดมาทำไม แล้วจะมีชีวิตไปเพื่ออะไร รายการ Human Wisdom เป็นรายการที่จะนำเสนอมุมมองการใช้ชีวิต ทั้งในชีวิตส่วนตัวและชีวิตการทำงาน เพราะเราอยากเห็นมนุษย์สามารถก้าวข้ามความทุกข์ไปสู่การใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และมีความหมายในทุกๆที่ค่ะ ด้วยความภูมิใจที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้ และนี่คือที่มาของรายการนี้ค่ะ โดยในซีรีส์แรกของรายการมีชื่อว่า มนุษย์เจ้าเสน่ห์ค่ะ นกเชื่อว่าเสน่ห์ที่แท้จริงของมนุษย์นั้น ต้องออกมาจากภายในจิตใจ เป็นมนุษย์ที่มีทัศนคติเชิงบวก มีความใจดีและมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา แม้ในบางครั้งเราอาจจะแสดงสิ่งดีๆเหล่านี้ออกมาได้ยากมาก เพราะเรามีความทุกข์ เจออุปสรรค และความท้าทายมากมายในชีวิตค่ะ ซีรีส์นี้จึงขอนำเสนอการใช้ชีวิตอย่างสงบ เย็นและเป็นประโยชน์ ตามคำสอนของท่านพุทธทาส ผ่านแนวคิดของอักษรย่อ ห้า ตัว ได้แก่ C H A R M C คือ Compassion ความเมตตา H คือ Humility ความถ่อมตน A คือ Action การลงมือทำ R คือ Reality การอยู่กับความเป็นจริง และ M คือ Meaning การอยู่อย่างมีความหมายค่ะ สัปดาห์นี้เรามาเริ่มกันที่อักษรตัวที่หนึ่งกันนะคะ คือ C Compassion ความเมตตาที่มีให้กับทุกชีวิต และทุกสรรพสิ่งที่อยู่ร่วมกัน พวกเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าเมตตาในความหมายที่พูดถึง ความเป็นมิตร ความมีน้ำใจ ความรัก ความปรารถนาดี อยากให้ผู้อื่นมีความสุข และเป็นองค์ประกอบแรกของพรหมวิหารสี่ ได้แก่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา โดยเมตตาในความหมายนี้จะใช้ในสภาวะปกติทั่วไปของมนุษย์ ที่ใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่น ไม่มีปัญหา ซึ่งต่างจากคำว่า กรุณา ที่หมายถึงการมีจิตใจหวั่นไหวไปตามความทุกข์ของผู้อื่น และอยากหาทางช่วยเหลือให้สภาวะที่ไม่ปกตินั้นคืนสู่ความเป็นปกติ คือเมื่อผู้อื่นมีความยากลำบาก มีปัญหาเกิดขึ้นในชีวิต เราในฐานะเพื่อนมนุษย์คนหนึ่ง ก็อยากให้ความช่วยเหลือดูแล เพื่อให้เขาผ่านความลำบากนี้ไปได้ค่ะ แต่วันนี้นกอยากจะนำเสนออีกความหมายหนึ่งของคำว่าเมตตา โดยหลวงพ่อสุเมโธที่บอกว่า เมตตาที่แท้จริงคือเมตตา as acceptance คือการยอมรับสิ่งต่างๆที่มันเป็น ที่นี่เดี๋ยวนี้ ซึ่งไม่ใช่การเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ไม่ใช่การตัดสินหรือเพิกเฉย ไม่ใช่การคิดบวกโลกสวย แต่เป็นการยอมรับสัจธรรมความจริง ว่าสิ่งนั้นหรือเขาคนนั้นเป็นเช่นนั้น บางครั้งคนเราก็อาจมีความรู้สึกว่า ไม่ชอบตัวเองเลย เพราะตัวเองดีไม่พอ เก่งไม่พอ นี่คือจุดเริ่มต้นของความไม่สงบในจิตใจค่ะ สภาวะใจที่ไม่สงบนี้ เป็นเหตุของความร้อนรน ร้อนใจ เกิดการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อยากเป็น อยากมี อย่างคนอื่นเขาบ้าง ณ จุดนี้ความร้อนรน เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นความอิจฉา ที่ซ่อนเร้นในจิตใจ ซึ่งยากที่เราจะมองเห็นและยอมรับมัน หรือไม่ก็เบื่อเซ็ง ซึมเศร้าไปเลยก็มีค่ะ การคิดแบบนี้คือเราไม่เมตตาตัวเองเลยนะคะ ไม่ยอมรับตัวตนของตัวเราเอง การยอมรับตัวเองในที่นี้หมายถึง การมองเห็นและเข้าใจในบุคลิก character ที่เป็นธรรมชาติของตัวเราค่ะ ความชอบ จุดแข็ง ความถนัด และความไม่ถนัด การรับรู้ความสามารถของตัวเอง หรือ self efficacy ทุกคนมีสิ่งเหล่านี้ในเรื่องที่แตกต่างกันไปค่ะ ถ้าเรามองไม่เห็นข้อดีเหล่านี้ในตัวเอง เราก็จะไม่รู้ว่าเราจะใช้ความถนัดของเราทำประโยชน์อะไรได้บ้าง แล้วจะพัฒนาสิ่งที่เราไม่ถนัดให้เสริมประโยชน์กันได้อย่างไร การฝึกฝนเพื่อบ่มเพาะความเมตตา ในความหมายที่เป็นการยอมรับสิ่งต่างๆตามที่มันเป็น สามารถเริ่มต้นฝึกได้ง่ายๆด้วยสองเคล็ดลับนี้ค่ะ หนึ่ง การขอบคุณตัวเอง เช่น ขอบคุณทุกลมหายใจที่ยังอยู่ด้วยกัน ในทุกๆเช้าที่ตื่นขึ้นมา ขอบคุณที่เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ ทำให้สุขภาพดี ขอบคุณที่อดทน ใจเย็น บางคนก็สวดมนต์แผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยนะคะ ซึ่งดีมากๆ การขอบคุณตัวเองคือการเห็นคุณค่าในตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง ช่วยให้เรายอมรับตัวเองได้มากขึ้นทีละน้อยค่ะ ข้อที่สอง การให้อภัยตัวเอง เรารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ผิดพลาดไปได้นะคะ ไม่แปลกค่ะ เพราะเราก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ที่ยังคงมีความรู้สึก แต่การไม่จมทุกข์ แล้วลุกขึ้นมาเดินต่อเมื่อเราพร้อม คือคุณสมบัติของการฟื้นคืน ล้มแล้วลุก เหมือนที่ฝรั่งพูดว่า resilient ค่ะ การให้อภัยตัวเองก็คือการให้ความกรุณากับตัวเรานั่นเองค่ะ ดังนั้นเมื่อเรายอมรับตัวตนของตัวเองได้เมื่อไหร่ เราก็จะมีแนวโน้มที่จะยอมรับตัวตนของคนอื่นได้มากขึ้นด้วย เราจะหงุดหงิดน้อยลง เพราะไม่คาดหวังให้คนอื่นเป็นดั่งใจเรา ความสงบใจก็จะเพิ่มขึ้นเองอัตโนมัติค่ะ สรุปให้สั้นๆนะคะ เพื่อการจดจำนำไปใช้ได้ง่ายๆค่ะ ตอนนี้เมตตาจะไม่ใช่คำในอุดมคติ ไม่ใช่คำโลกสวยอีกต่อไปแล้วนะคะ การยอมรับสิ่งต่างๆอย่างตามที่มันเป็น ช่วยให้เราใช้ความต่างนั้นเติมเต็มชีวิตของกันและกันได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝึกบ่มเพาะความเมตตาด้วยการทำสองสิ่งนี้ค่ะ หนึ่ง ขอบคุณตัวเอง สอง ให้อภัยตัวเองให้เป็นค่ะ ในทุกๆวัน และเราก็จะเป็นคนที่มีเมตตาเพิ่มขึ้นนะคะ อักษรย่อตัวที่สอง คือ H Humility การมีความอ่อนน้อมถ่อมตน อย่างผู้ไม่รู้ เพื่อการเรียนรู้อย่างเปิดใจค่ะ วันนี้นกมีแง่คิดจากหนังสือดีๆเล่มหนึ่งมาฝากค่ะ ชื่อหนังสือว่า Humility is the New Smart Rethinking Human Excellence in the Smart Machine Age โดย Professor Edward Hayes และคุณ Catherine Lukwit บอกไว้ว่าแท้จริงแล้วความถ่อมตนคือความฉลาดรูปแบบใหม่บนโลกใบนี้ค่ะ ซึ่งความถ่อมตนนี้เองคือคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้มนุษย์เปิดใจและเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แบบไม่มีอีโก้ หรือเป็นตัวช่วยลดอัตตาที่ตัวใหญ่เกินไป จนทำให้เราคิดว่าตัวเองรู้แล้วอย่างถาวร จนกลายเป็นความเชื่อ ที่เรายึดมั่นถือมั่น และยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วถ้าเมื่อไหร่ความเชื่อนี้ที่เรายึดมั่นถือมั่น ถูกทดสอบ ถูกตั้งคำถามขึ้นมา เราก็จะรู้สึกปั่นป่วน เกิดขึ้นในใจเราค่ะ ความสงบที่เคยมี ก็อันตรธานหายไปในบัดดล ความสัมพันธ์ดีๆ ที่เคยมีกับคนรอบข้าง ก็กลายเป็นร้อนรุ่ม และสร้างความห่างเหิน แล้วก็บ่อยครั้งที่ความสำเร็จ ความเก่ง และความเชื่อ มันกลายเป็นอาหารของอัตตาตัวตน จนหลงคิดไปเองว่า เราเก่งกว่าคนอื่น มีประสบการณ์มากกว่า รู้มากกว่าคนอื่น เลยทำให้เราไม่ค่อยฟังคนอื่นไปด้วย ซึ่งความสำเร็จในอดีต ก็เป็นสิ่งสะท้อนความเก่งของเรา ในช่วงเวลานั้นเท่านั้นเองนะคะ เมื่อกาลเวลาเปลี่ยนไป เจอสถานการณ์ใหม่ๆ สิ่งที่เราเคยเก่ง เคยเชื่อ มันก็อาจจะใช้ไม่ได้อีกต่อไป มีนักเขียนหนังสือเรื่อง Future Shock ชื่อคุณอัลวิน ทอฟเลอร์ ได้กล่าวว่า คนที่ไม่รู้หนังสือในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะไม่ใช่คนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อีกต่อไปแล้วค่ะ แต่คือคนที่ไม่สามารถเรียนรู้เพิ่ม ไม่สามารถลืมความรู้เก่า หรือสิ่งที่เคยรู้มา และไม่สามารถเริ่มเรียนรู้ใหม่ได้อีกครั้ง ถึงตรงนี้เราคงต้องถามตัวเองแล้วค่ะว่า ตอนนี้เรากลายเป็นคนไม่รู้หนังสือในยุคนี้ไปแล้วหรือยัง วันนี้นกมีเคล็ดลับที่เป็นของขวัญมาฝากให้กับทุกคนได้นำไปปรับใช้นะคะ เพื่อช่วยบ่มเพาะความถ่อมตนในตัวเรามาฝากค่ะ ลองฟังประโยคนี้ดูนะคะ เมื่อก่อนฉันเคยเชื่อว่ายิ่งอ่านหนังสือมาก จะยิ่งทำให้ฉันเก่งขึ้น ฉลาดขึ้น วิ่งแซงคนอื่น แต่ตอนนี้ฉันกลับพบว่า ยิ่งฉันอ่านหนังสือ ฉันยิ่งเห็นตัวเองโง่ลง เพราะยิ่งอ่านมาก ฉันยิ่งเห็นว่า ความรู้บนโลกใบนี้ช่างมีเยอะแยะมากมายจริงๆ ยิ่งอ่านก็ยิ่งรู้ว่าฉันยังมีสิ่งที่ไม่รู้อีกเยอะเลย ข้อความนี้ให้ไอเดียกับเราว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มรู้ตัว ว่าเราไม่ได้รู้ทุกเรื่อง เมื่อนั้นเราก็จะเริ่มถ่อมตนได้มากขึ้นค่ะ เมื่อเราถ่อมตนทักษะการฟังของเรา ก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้น เพราะเราจะไม่ด่วนตัดสิน ไม่ด่วนคิดไปเอง ว่าเรารู้แล้ว และพร้อมที่จะรับฟังข้อมูลแปลกๆ ใหม่ๆได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ทีนี้เราก็มีแววที่จะฉลาดขึ้นกันแล้วนะคะ เคล็ดลับสำคัญในการบ่มเพาะความถ่อมตนของเรา มีง่ายๆ สามข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง พูดให้น้อย ฟังให้มาก การพูดน้อยไม่ได้หมายความว่าเราไม่รู้อะไรเลย แต่มันเป็นการหยุดตัวเอง เพื่อที่จะมีเวลาได้สังเกต สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า และเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเราเอง ได้เรียนรู้ ได้เข้าถึงแก่นแท้ในสิ่งที่เขาอยากบอกเราค่ะ แล้วเราก็จะได้พบปะกับชุดความรู้ใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้นด้วย ข้อที่สอง อ่านให้เยอะ อ่านอะไรก็ได้ค่ะที่เราอยากอ่าน แต่หัวใจสำคัญของการอ่านคือการสังเกตเห็นความคิดจินตนาการที่ผุดขึ้นในใจเรา เห็นการตีความของตัวเราเอง คนเราอ่านหนังสือเล่มเดียวกันก็ตีความไม่เหมือนกันนะคะ และข้อที่สามค่ะ ระลึกไว้เสมอว่าเราไม่ได้รู้ทุกเรื่อง นกขออนุญาตไม่ขยายความประโยคนี้นะคะ เพราะไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่จะรู้ไปซะทุกเรื่อง ดังนั้นเมื่อเราไม่ได้รู้ทุกเรื่อง ก็ย้อนกลับมาสู่ข้อที่หนึ่งค่ะ พูดให้น้อยฟังให้มาก ทั้งสามข้อนี้จะช่วยทำให้เราเกิดปัญญาในการทำงานและในการใช้ชีวิตค่ะ สรุปเนื้อหาให้สั้นๆเพื่อจดจำได้ง่ายนะคะ กับสามข้อค่ะในการช่วยบ่มเพาะความถ่อมตนของเรา หนึ่ง พูดให้น้อย ฟังให้มาก สอง อ่านให้เยอะ และ สาม ค่ะ ระลึกไว้เสมอว่าเราไม่ได้รู้ทุกเรื่อง อักษรย่อตัวที่สามค่ะ คือ A Action การเรียนรู้ผ่านการลงมือทำด้วยตัวเอง เพื่อให้เกิดการรู้จริง เห็นจริง และรู้แจ้งค่ะ การมีแผนที่ต่อให้แผนที่นั้นชัดเจนแค่ไหน ก็ไม่สามารถพาเราไปสู่จุดหมายปลายทางได้ค่ะ หากว่าเราไม่ออกก้าวเดิน การลงมือทำจึงเป็นสิ่งที่นำพาให้เกิดผลลัพธ์ แม้ว่าผลลัพธ์นั้นจะสำเร็จหรือล้มเหลว จะชนะหรือแพ้ ก็ยังดีกว่าไม่ลงมือทำอะไรเลยนะคะ แต่การแพ้เพราะไม่เคยได้ลงแข่งน่าเสียดาย เป็นประโยคหนึ่งของเพลงไม่แข่งยิ่งแพ้ของศิลปินแห่งชาติ พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตย์ การลงมือทำก็เช่นกันค่ะ เราคงไม่อยากจะพูดว่า รู้งี้จุดจุดจุด กับหลายๆเรื่องที่เรารู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ทำมัน บางครั้งความเป็นมนุษย์เจ้าเสน่ห์ ก็คือการได้แบ่งปันเรื่องราวที่ตัวเองได้เคยทำมากับมือ ทั้งเรื่องที่น่าภาคภูมิใจในความสำเร็จอันสวยหรู หรือเรื่องที่ล้มเหลวไม่เป็นท่า สิ่งเหล่านี้คือเสน่ห์ของคำว่าประสบการณ์ค่ะ Action การลงมือทำ เป็นการสร้างประสบการณ์ให้กับมนุษย์ เป็นกระบวนการเรียนรู้แบบคิดสู่ธรรม ซึ่งทำให้เราจดจำมันได้อย่างแม่นยำ รู้จริง เห็นจริง และรู้แจ้งในเรื่องนั้นๆ แล้วอะไรที่ทำให้เราไม่กล้าลงมือทำล่ะคะ ตอนที่พวกเราเป็นเด็ก จำได้ไหมคะ ว่าพวกเราทั้งอยากเล่น และอยากลองทำสิ่งต่างๆ เพราะวัยเด็กเป็นวัยแห่งการเรียนรู้ค่ะ เรียนรู้จากทั้งความอยากรู้อยากเห็น และความกลัว แต่พอเราโตเป็นผู้ใหญ่ เราก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้นนะ พร้อมกับความกลัวที่มีเพิ่มขึ้นตามมาด้วย เช่น กลัวทำผิด กลัวถูกตำหนิต่อว่า กลัวเสียหน้า กลัวคนอื่นไม่รัก กลัวความผิดหวัง ความกล้าในตัวเราที่จะลงมือทำก็เลยลดลงค่ะ ตรงข้ามกับตอนเด็กๆ ที่เรากล้ามากกว่ากลัว หลวงปู่ติชนัทฮานเคยกล่าวว่า ความกลัวเป็นสิ่งที่ติดตัวมนุษย์ จนแทบจะเรียกว่า เป็นนิสัยพื้นฐานที่สุดอย่างหนึ่งก็ว่าได้ เพราะในอดีตบรรพบุรุษต้องเอาตัวรอดจากสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ทำให้เมล็ดพันธุ์แห่งความกลัวเจริญงอกงามในตัวพวกเขา และส่งต่อมายังสู่พวกเราค่ะ วันนี้ Human Wisdom มีเคล็ดลับง่ายๆ สาม สเต็ปมาฝากค่ะ เพื่อให้เราก้าวข้ามความกลัวไปสู่ความกล้าลงมือทำ สเต็ปที่หนึ่ง ทำใจให้สงบจากความกลัว โดยมองว่าความกลัวเป็นเพียงความรู้สึกหนึ่ง ที่เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติของมนุษย์ ไม่จำเป็นต้องพยายามจะไม่กลัว แค่ให้มีสติสังเกตว่าเรายังมีความกลัวอยู่หรือไม่ มีเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงแค่ไหน สเต็ปที่สอง เป็นเพื่อนกับความกลัวค่ะ โดยเพิ่มความอยากรู้อยากเห็นของเรา ว่าเบื้องหลังความกลัวนั้น มีสิ่งดีๆอะไรซ่อนอยู่ เสมือนว่าเรากำลังทำความรู้จักเพื่อนของเราให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ฝึกเข้าไปนั่งในใจเขาเพื่อให้ได้พบใจที่แท้จริงของเพื่อนคนนี้ ตัวอย่างเบื้องหลังความกลัว เช่น ความรักความห่วงใยที่อากงมีให้กับลูกชาย คือพ่อเกรซ ในละครเรื่องมาตาลดา สุดท้าย อากงก็กล้าที่จะบอกรักกับลูกชายตัวเอง หรืออาจจะเป็นความต้องการที่อยากจะได้การยอมรับการชื่นชมจากคนรอบข้าง การให้ความช่วยเหลือกับคนอื่นๆ ทั้งที่เรารู้จักและไม่รู้จัก และสเต็ปที่สามค่ะ ตั้งคำถามสองทางชีวิต โดยเป็นการตั้งคำถามให้ตัวเราเอง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและช่วยค้นหาประโยชน์ที่จะได้จากการลงมือทำ เช่น อะไรคือหนึ่งสิ่งที่เราอยากทำที่นี่เดี๋ยวนี้ เพื่อที่จะไม่รู้สึกเสียดายในภายหลัง หรืออะไรคือหนึ่งสิ่งที่เมื่อเราลงมือทำแล้ว จะช่วยให้สิ่งอื่นๆที่เหลือง่ายขึ้นค่ะ สรุปให้สั้นๆนะคะ เพื่อการง่ายต่อการจดจำและนำไปใช้ค่ะ สาม สเต็ปที่ช่วยในการลงมือทำของเรา หนึ่ง ทำใจให้สงบจากความกลัว สอง เป็นเพื่อนกับความกลัว และ สาม ตั้งคำถามสองทางชีวิตค่ะ สาม สเต็ปนี้จะช่วยให้การลงมือทำของเราเกิดขึ้นได้อย่างสม่ำเสมอ จนเป็นความคุ้นชินใหม่ เป็นนิสัยใหม่ในชีวิต เพียงแค่เราสงบใจ พบใจ และใส่ใจ ณ ที่นี้ เดี๋ยวนี้ค่ะ แล้วเราจะพบว่าการลงมือทำคือการทำให้ตัวแผนที่มีชีวิตขึ้นมาค่ะ ทำให้เราไม่ต้องเสียดาย แม้จะทำแล้วผิดพลาดไป หรือไม่ได้ดังใจหวัง เราก็ยังมีความสุขได้อยู่ดีนะคะ แล้วก็ยังมีก้าวต่อๆไปได้เสมอค่ะ อักษรย่อตัวที่สี่ คือ R Reality การมองเห็นและเข้าใจสถานการณ์ตามความเป็นจริงในปัจจุบัน อย่างที่มันเป็น ไม่ใช่อย่างที่เราอยากให้มันเป็นค่ะ การมองเห็นตามความเป็นจริงอย่างที่มันเป็น เป็นทักษะที่สำคัญต่อการมีความเข้าใจที่ถูกต้องในตัวเราเอง ลดการมโนไปเอง และลดความเข้าใจผิดในตัวผู้อื่นด้วยค่ะ ซึ่งทักษะการมองเห็นตามความเป็นจริงนี้ สอดคล้องกับโมเดลการสื่อสารอย่างสันติ หรือ Nonviolent Communication เอ็น วี ซี ของดอกเตอร์มาเชล โรเซนเบิร์ก ที่มี สี่ องค์ประกอบได้แก่ การสังเกต observation ความรู้สึก feeling ความต้องการ need และการขอร้อง request ดอกเตอร์มาเชลให้คำนิยามการสังเกตไว้ว่า เป็นการพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมา ไม่เพิ่มการตัดสิน ตีความ เหมารวม หรือต่อว่าเข้าไปในนั้น ดอกเตอร์มาเชลเปรียบเทียบการสังเกตเป็นเสมือนกล้องวิดีโอค่ะ ที่บันทึกข้อมูลสิ่งที่เกิดขึ้นตามจริง โดยไม่มีความคิดเห็นใดๆ เข้าไปใส่ไข่แต่งเติม ให้ความจริงนั้นผิดเพี้ยนไป แต่การตัดสินตีความผ่านระบบความคิดเห็นของมนุษย์นั้น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแบบอัตโนมัติ รวดเร็วมากๆค่ะ ซึ่งบ่อยครั้งเราเองก็ไม่สามารถสังเกตเห็นได้ทัน หรือไม่รู้ตัวว่านี่เรากำลังตัดสินคนอื่นอยู่ เช่นคำพูดที่ว่ามันไม่โอเคเลยที่เธอทำแบบนี้ บ้านนี้ไม่น่าอยู่เลย หรือคนอะไรไม่มีมารยาทเลย เป็นต้นค่ะ ตัวอย่างคำตัดสินต่อว่าเหล่านี้ มีเบื้องหลังมาจากความไม่พอใจ หรือความทุกข์ที่เกิดขึ้นในจิตใจของผู้พูด รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์โสรีโพแก้ว อาจารย์ด้านการปรึกษาเชิงจิตวิทยาแนวพุทธ ได้กล่าวว่า ความทุกข์ในใจเราแปรผันตามขนาดช่องว่าง หรือระยะห่างระหว่างความจริงที่เกิดขึ้น กับความคาดหวังในใจเรา หมายความว่า เมื่อความจริงหรือสถานการณ์ที่ปรากฏในปัจจุบัน ไม่ตรงกับความคาดหวังที่เราอยากให้เป็น เราก็จะมีความผิดหวังเกิดขึ้นในใจ ยิ่งความจริงต่างจากความคาดหวังมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทุกข์ใจมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเรามีความทุกข์ใจเกิดขึ้น ความสงบใจก็หายไปทันทีค่ะ เปลี่ยนเป็นความร้อนใจ ร้อนรุ่ม พยายามดิ้นรนหาทางแก้ไข เพื่อให้ความจริงเข้าใกล้ความคาดหวัง เพราะเราไม่สามารถยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นได้ และนั่นคือต้นเหตุแห่งทุกข์ที่แท้จริง และถ้าเราต้องสื่อสาร พูดคุยกับคนรอบข้าง ในขณะที่เรายังมีความทุกข์อยู่ มันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้คู่สนทนาต้องโดนลูกหลงจากความทุกข์ ความ toxic จากอารมณ์เสียๆของเราไปด้วย ความไม่สงบย่อมขยายวงออกไปอีกแน่นอน ท่านกฤษณมูรติ นักปราชญ์ชาวอินเดียได้กล่าวไว้ว่าการสังเกตโดยไม่ตีความ เป็นความฉลาดสูงสุดของมนุษย์ค่ะ เราจึงมีตัวอย่างการฝึกสื่อสารแบบตรงไปตรงมาตามความเป็นจริงมาฝากนะคะ จากประโยคตัวอย่างคำตัดสินต่อว่าก่อนหน้านี้ ที่ว่ามันไม่โอเคเลยที่เธอทำแบบนี้ เราอาจจะพูดใหม่ว่าที่เธอไม่โทรมาบอกว่าวันนี้เธอมาตามนัดไม่ได้ มันทำให้ฉันกังวลและเป็นห่วงเธอมากนะ ลองดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ บ้านนี้ไม่น่าอยู่เลย เราอาจจะพูดใหม่ว่า บ้านนี้ทาผนังภายในบ้าน ด้านหนึ่งสีแดง มันทำให้ฉันรู้สึกอึดอัด ตัวอย่างที่สามค่ะ คนอะไรไม่มีมารยาท เราอาจจะพูดใหม่ว่า ผู้ชายคนนั้นเดินชนฉัน โดยไม่หันมามองและไม่ได้พูดขอโทษ เมื่อเราพูดประโยคแบบที่สอง คือ พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแบบกล้องวิดีโอ แม้ว่ามันจะไม่ได้แก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วแต่อย่างใด แต่อย่างน้อยมันจะช่วยลดอารมณ์ลบๆในใจเรา ให้บรรเทาเบาบางลงได้บ้าง คนที่ได้รับฟังประโยคแบบที่สองนี้ ก็จะไม่รู้สึกแย่เท่ากับประโยคคำต่อว่า นี่แหละค่ะ ที่เรียกว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของความฉลาดทางอารมณ์ หรือ emotional intelligence แล้วคนแรกที่ได้รับประโยชน์จากการพูดแบบวิดีโอนี้ ก็คือตัวเราเองที่เป็นผู้พูดนี่แหละค่ะ ความสงบในใจเราและบรรยากาศดีๆ ระหว่างเรากับคนรอบข้างก็จะค่อยๆมีเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ สรุปเนื้อหาให้สั้นๆนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำและนำไปใช้ค่ะ กับสองเคล็ดลับคือ หนึ่ง สังเกตโดยไม่ตีความ และ สอง สื่อสารอย่างตรงไปตรงมาตามความเป็นจริงค่ะ ถ้าเรามองเห็นและเข้าใจสถานการณ์ตามความเป็นจริงในปัจจุบัน ได้อย่างที่มันเป็นไม่ใช่อย่างที่เราอยากให้มันเป็น ช่องว่างระหว่างความจริงและความคาดหวังก็จะลดลงค่ะ ความทุกข์ในใจก็จะลดตาม ความสงบในจิตใจเรา ความร่มเย็นภายในใจก็จะเกิดขึ้นเองได้ง่ายๆเลยนะคะ อักษรย่อตัวที่ห้าเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะ คือ M meaning การส่งมอบสิ่งที่มีคุณค่าและมีความหมายต่อการอยู่ร่วมกัน แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีความหมาย มาติดตามกันค่ะ คุณเอมิลี่ เอส ฟาฮานี สมิธ ผู้เขียนหนังสือเรื่อง The Power of Meaning ได้กล่าวถึงความแตกต่างระหว่าง being happy การมีความสุข กับ having meaning การมีความหมาย ไว้ว่าอย่างนี้ค่ะ การใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีลักษณะการเชื่อมโยงพฤติกรรมเข้าหาตัวเราเอง สนใจในเรื่องของตัวเองเป็นหลักสำคัญ จึงมีแนวโน้มที่จะเป็นผู้รับมากกว่าเป็นผู้ให้ ส่วนการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายนั้น มีลักษณะการเชื่อมโยง และมีส่วนร่วมในสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเรา มีแนวโน้มของการเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ โดยคุณเอมิลี่ได้บอกถึงแก่นของการมีความหมายไว้สี่ประเภทด้วยกันค่ะ หนึ่ง belonging การมีความผูกพันเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ซึ่งเมตตาคือแก่นกลางของความรู้สึกผูกพัน และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับคนอื่น หัวข้อนี้สอดคล้องกับอักษรตัวแรกนะคะ C Compassion ที่ได้พูดไว้ในตอนแรกของซีรีส์มนุษย์เจ้าเสน่ห์นี้ ที่ว่าเมตตาคือการยอมรับอย่างที่เขาเป็น เพราะเมื่อเราเปิดใจยอมรับคนอื่น และเข้าหาพวกเขาด้วยความรักความเมตตา พวกเขาก็จะรู้สึกดีและยอมรับตัวเราได้ด้วยเช่นกัน สอง ค่ะ Purpose การมีจุดมุ่งหมายที่ยิ่งใหญ่มาก และมีเป้าหมายที่ทำเพื่อผู้อื่น เช่น การยุติความหิวโหยทั่วโลก ในข้อนี้สอดคล้องกับ A Action การลงมือทำค่ะ ดังที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเคยตรัสว่า เราไม่ได้ต่อสู้กับประชาชน เราต่อสู้กับความหิวโหย เราปรารถนาให้ประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้น พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างของนักลงมือทำ เป็นผู้รู้แจ้งในเรื่องดินและน้ำของแผ่นดิน ลงพื้นที่ด้วยพระองค์เองทั่วแผ่นดินไทยเลยค่ะ เพราะพระองค์มีจุดมุ่งหมายเพื่อประชาชนมาโดยตลอด ดังพระปฐมบรมราชโองการที่พระองค์ได้ตรัสไว้ว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ข้อที่สามค่ะ Storytelling การสร้างความหมายใหม่จากเรื่องเล่าเก่าที่คุณเล่าให้ตัวเองฟัง สำหรับข้อนี้ก็สอดคล้องกับอักษรย่อ R Reality ค่ะ การมองเห็นและเข้าใจสถานการณ์ตามความเป็นจริงในปัจจุบัน คือเมื่อเรามีมุมมองใหม่ให้กับตัวเอง ตามความเป็นจริงอย่างที่โลกเขาเป็น ไม่ใช่อย่างที่เราอยากให้โลกเป็นดั่งใจเรา สิ่งนี้จะทำให้เรามีเรื่องเล่าในความหมายใหม่ จากสถานการณ์เดิม ผ่านมุมมองใหม่ที่เรามีต่อโลกนั่นเอง และ สี่ Transcendence การก้าวข้ามพ้นตัวตน คือการรู้สึกว่าตัวเองหลอมรวมกับธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองมากๆ ซึ่งสอดคล้องกับอักษร H Humility การมีความถ่อมตนอย่างผู้ไม่รู้ เพื่อการเรียนรู้อย่างเปิดใจ เพราะถ้ามนุษย์ยังหลงมีอัตตาตัวตน ดังคำกล่าวของท่านพุทธทาสที่ว่า ตัวกูของกู หมายถึงการคิดว่าตัวเองเป็นคนสำคัญ หรือมีความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนด้วยความไม่รู้ ด้วยกิเลสตัณหา ซึ่งเป็นความเห็นที่ผิดไปจากความเป็นจริงของธรรมชาติ เพราะตัวเราที่แท้ไม่เคยมีอยู่จริงค่ะ คุณสมบัติความถ่อมตนนี้ ช่วยให้เราค่อยๆละวางอัตตาลงได้ทีละน้อย จนไปถึงจุดที่ข้ามพ้นตัวตน มาถึงตรงนี้นกเชื่อว่าเนื้อหาในซีรีส์มนุษย์เจ้าเสน่ห์น่าจะพอเป็นไอเดียให้กับทุกท่านได้บ้าง ในการตอบคำถามว่าเราเกิดมาทำไม แล้วจะมีชีวิตไปเพื่ออะไร หวังว่าแนวคิดของอักษรย่อทั้งห้าตัวนี้ค่ะ C H A R M Compassion Humility Action Reality และ Meaning ค่ะ จะเป็นเสมือนเส้นทางแห่งปัญญาที่ช่วยนำพาให้ทุกท่านได้ใช้ชีวิตอย่างสงบเย็นและเป็นประโยชน์นะคะ ครั้งต่อไปจะเป็นซีรีส์ที่เราจะนำมาเพิ่มพูนปัญญาในเรื่องอะไร ฝากพวกเรากดติดตามทั้งเพจ Facebook และ YouTube พบกันใหม่ครั้งต่อไป วันนี้รายการ Human Wisdom มนุษย์กับเส้นทางแห่งปัญญากับนกนพรัตน์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ